นะคะก็ท่านเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิ LPN นะคะซึ่งพูดถึงความช่วยเหลือที่ส่งไปยังพื้นที่ที่ตอนนี้เป็นพื้นที่ควบคุมและเฝ้าระวังการระบาดของโควิด -19 นะคะก็ได้เห็นผลงานของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรวมไปถึงภาคประชาชนที่พยายามจะส่งมอบความช่วยเหลือไปยังพื้นที่เหล่านั้นค่ะอย่างในพื้นที่สมุทรสาครโดยเฉพาะตลาดกลางกุ้งนะคะยังคงเป็นพื้นที่ที่น่าห่วงใยเป็นอย่างยิ่งวันนี้ค่ะทาง CPF ได้ร่วมกันกับทางมูลนิธิ LPN ในการส่งมอบทั้งอาหารไข่ไก่สดไปยังพื้นที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องแรงงานข้ามชาติที่ตอนนี้อยู่ภายในศูนย์เฝ้าระวังการระบาดของโควิด -19 และเป็นส่วนสำคัญในการควบคุมการระบาดในครั้งนี้เรียกได้ว่าส่งกำลังใจไปยังพื้นที่อย่างต่อเนื่องเลยจะเป็นอย่างไรให้คุณผู้ชมติดตามจากรายงานค่ะ
บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF ร่วมกับมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงานหรือมูลนิธิ LPN เดินหน้าส่งต่อความห่วงใยแรงงานต่างชาติในชุมชนตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครสู้ภัยโควิดต่อเนื่องโดยนำไข่ไก่สดและอาหารพร้อมทานและสิ่งของจำเป็นต่อการดำรงชีวิตช่วยบรรเทาความเดือดร้อนถึงมือพี่น้องแรงงานต่างชาติและร่วมหยุดยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ให้เร็วที่สุด ซึ่งเป็นโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 ร่วมสนับสนุนผลิตภัณฑ์อาหารพร้อมทาน 30,800 แพ็คและไข่ไก่สด 10,000 ฟองให้แก่มูลนิธิ LPN นำไปบรรจุเป็นถุงยังชีพไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาโควิด -19 แก่แรงงานต่างชาติประมาณ 1,200 ครอบครัวที่อาศัยในชุมชนตลาดกลางกุ้งมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคม 2564 นี้ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของจังหวัดสมุทรสาคร นายสมพงษ์สัตย์แก้วผู้อำนวยการมูลนิธิ LPN กล่าวว่าในตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครพี่น้องแรงงานเมียนมารวมทั้งเด็กแรกเกิดจนถึงผู้สูงอายุอาศัยอยู่ประมาณกว่า 4,000 รายหลังถูกกักบริเวณเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดส่งผลให้กลุ่มคนเหล่านี้ต้องกักตัวขาดรายได้การที่ภาครัฐและภาคเอกชนอย่าง CPF เข้ามาช่วยเหลืออาหารอาทิอาหารสำเร็จรูปพร้อมทานและไข่ไก่สดซึ่งเป็นปัจจัย 4 ในการดำรงชีวิตช่วยเยียวยาและบรรเทาความเดือดร้อนทุกยากของแรงงานต่างชาติตามหลักมนุษยธรรมไม่ถูกเลือกปฏิบัติช่วยให้พี่น้องแรงงานต่างชาติสามารถต่อสู้วิกฤตครั้งนี้ได้และกลับมาเป็นกำลังสำคัญในการฟื้นฟูและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดสมุทรสาครและของประเทศไทยต่อไป
ส่วนในช่วงนี้เราจะพักกันอีกสักครู่นะคะช่วงหน้าติดตามรายละเอียดภายหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอนุมัติให้กระทรวงสาธารณสุขใช้งบกลางปี 2564 มากกว่า 4,600 ล้านบาทค่ะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงบสำคัญที่จะไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์รวมไปถึงวัคซีนและเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรที่เป็นด่านหน้าในการต่อสู้กับโควิด -19 ด้วยรายละเอียดเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามค่ะ
วิตามิน B ช่วยบำรุงระบบประสาท เมื่อมีอาการขาดวิตามิน B ใช้ NetB NetB วิตามิน B รวม 9 ชนิด และโคลินไบทาเทรต NetB จาก
Mega We Care.